เทคโนโลยีตัวใหม่จาก Apple LiDAR มาอยู่ใน iPhone รุ่นใหม่แล้ว เฮ้ย ว่าแต่มันมีประโยชน์ยังไง มันใช้งานอะไรได้บ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
BorntoDev.
สวัสดีครับ อยู่กับผมเปรม BorntoDev อีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะต้องบอกเลยนะผมว่ากระแสของมือถือรุ่นใหม่มาแรงมากๆเลยนะผมนั่นก็คือตัว iPhone สิบสอง นั่นเองครับ แน่นอนครับผมว่าเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า LiDAR เนาะซึ่งเจ้าตัว LiDAR ในที่นี้เนี่ยมันคืออะไร พูดกันง่ายๆเลยครับ ก่อนที่เราจะมาถึงตัว iPhone เนี่ย LiDAR เนี่ยเคยอยู่ใน iPad นะผม Pro เนาะเวอร์ชันล่าสุดปัจจุบันนี้แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเซนเซอร์ LiDAR ในที่นี้ครับมันเป็นตัวย่อเนาะมาจากคำว่า Light Detection and Ranging นั่นเองครับ พูดตรงๆ แปลตรงๆง่ายๆเลยครับ ก็คือตัวที่เอาไว้วัดแสงต่างๆนะผมเป็นเซ็นเซอร์ที่ไว้วัดแสงและวัดระยะทางได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัววิธีการทำงานของมันเนี่ยง่ายมากๆเลยครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะทำการปล่อยแสงออกมาครับผมจากตัวเซ็นเซอร์นะเพื่อให้ไปกระทบกับวัตถุหรือพื้นผิวต่างๆครับแล้วมันก็จะทำการดูนะผมว่าเจ้าแสงตัวนั้นเนี่ยสะท้อนกลับมาในระยะเวลาเท่าไหร่นั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในช่วงฟิสิกส์สมัยมสามมสี่เนี่ยเราก็คงจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางเนาะที่แสงเดินทางอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับลักษณะเดียวกันครับเขาใช้ความรู้เรื่องพวกนั้นเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้งานเนาะจนกลายเป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถเอาไว้วัดว่าที่โทรศัพท์มือถืออยู่ตอนนี้ที่เซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ตอนนี้กับปลายทางที่เซ็นเซอร์หันหน้าไปหาเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งจะต้องบอกว่าเจ้าตัวเทคโนโลยีนี้ไม่ใช่แบบว่าใหม่แบบว่าโอ้โห Apple คิดค้นเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซ็นเซอร์ที่เกี่ยวกับด้าน LiDAR เนี่ยถูกนำไปใช้ในหลายอุตสาหกรรมมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถยนต์อัตโนมัตินะผมมันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่รถยนต์เนี่ยสามารถดูได้ผมว่ารถโดยรอบเนี่ยอยู่ตรงไหนระยะห่างจากรถตัวเราตอนนี้เนี่ยกับวัตถุข้างหน้าเนี่ยห่างกันกี่เมตรกี่เซนติเมตรหรือรวมถึงครับผมหุ่นยนต์ในการทำความสะอาดบ้านอัตโนมัติเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้ LiDAR Sensor นะในการตรวจจับครับผมพื้นผิวว่าเฮ้ยเรากำลังจะไปชนกับขอบวัตถุแล้วนะเรากำลังจะเดินตรงไปข้างหน้าแล้วเจอสิ่งของอะไรกีดขวางไหมอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้ LiDAR Sensor ในการจัดการได้เช่นกันครับกลับมาอยู่กับเจ้าตัว Apple ของเรากันบ้างดีกว่าเนาะโดยจะต้องบอกนะผมสำหรับนักพัฒนาโปรแกรมเนี่ย Apple ครับผมได้ปล่อยนะเครื่องมือครับผมที่ชื่อว่า ARKit เนี่ยมาหลายปีแล้วครับตัวนี้จะเป็นเครื่องมือนะที่เอาไว้ทำ augmented reality นะผมแบบโอ้โหเอาโมเดลตัวนั้นไปวางบนโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็เห็นผ่านหน้ากล้องหน้าโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยเขาปล่อยมานานหลายปีแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวเทคโนโลยี LiDAR Sensor ในที่นี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนหนึ่งขุมพลังครับผมที่ช่วยให้เจ้าตัว ARKit เนี่ยของ Apple เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นครับในการวัดระยะห่างนะฮะระหว่างจุดหนึ่งเจออีกจุดหนึ่งหรือรวมถึงครับผมการสร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นเกมนะฮะโอ้โหเล่นกันถือว่าสนุกมากเลยนะผมเจ้าตัวเซนเซอร์ในที่นี้เนี่ยก็จะช่วยในการทำงานนะผม create งานต่างๆ พวกนี้ของเราเนี่ยได้เยอะเลยฮะหรือรวมถึงครับผมสิ่งที่ Apple เขาพยายามจะ present เนาะตั้งแต่วันที่ เทคโนโลยีตัวนี้เปิดตัวเนี่ยนั่นก็คือการที่เราเนี่ยสามารถสแกนห้องของเราได้ฮะแล้วก็ตกแต่งห้องของเราได้เลยแบบจำลองเลยเนาะโดยที่แบบไม่ต้องลองซื้อเฟอร์นิเจอร์มาวางไว้ก่อนอะไรเงี้ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยคิดว่าฝ่าย interior หรืออะไรพวกนี้เนี่ยของบริษัทต่างๆ น่าจะได้ใช้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากสิ่งที่ทาง creator ต่างๆเนี่ยเขาได้ทำการพัฒนาขึ้นมาแล้วนะผมไม่ว่าจะเป็นแอป หรือมัลติมีเดียเกมอะไรต่างๆเนี่ยทาง Apple ก็ผมเขาก็ได้นำเจ้าตัว LiDAR เนี่ยไปใช้นะผมในการช่วยครับผมระบบโฟกัสของกล้องเนี่ยที่ไว้ถ่ายตอนกลางคืนได้อีกด้วยครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดตอนกลางคืนถ่ายแล้วมันไม่ค่อยโฟกัสจับไม่ค่อยได้เนี่ยเจ้าตัว LiDAR Sensor เนี่ยจะมาช่วยในการทำงานของระบบกล้อง Night Mode ให้เรานั่นเองนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว LiDAR เนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราติดเจ้าตัวมือถือของเราอะนะไว้กับโดรนหรือว่าไว้กับหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยเพื่อให้ช่วยในการบังคับทิศทางต่างๆนะครับผมให้หุ่นยนต์ไม่วิ่งไปแล้วชนขอบชนนู่นชนนี่ชนนั่นหรือว่าไม่ให้โดรนของเราเนี่ยบินไปเกี่ยวกับต้นไม้อะไรเงี้ยก็สามารถใช้พวกเซ็นเซอร์พวกนี้ในการ detect ได้เนาะหรือรวมถึงก็ผมเหมือนในหนัง Star Wars ต่างๆเนี่ยที่มีโอ้โห Dark Lord อะไรต่างๆขึ้นมานะผมประชุมกันในรูปแบบที่แบบโอ้โหอยู่คนละยานอยู่คนละดาวเนี่ยก็สามารถคุยกันได้แบบนั้นก็สามารถนำพวกเทคโนโลยี เอ อาร์ อะไรพวกเนี้ยเข้าไปประยุกต์ใช้งานได้นั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้ผมถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียเจ๋งๆในการทำแอปร่วมกับ LiDAR หรือว่า เอ อาร์ Kit ของทาง Apple เนี่ยสามารถแชร์ไอเดียกันไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยครับถ้าเกิดใครชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าว่ามีอะไรมาเล่าอีกแล้วมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอีกเจอกันครับบ๊ายบาย